ค่ะวันนี้ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะ โรงเรียนนารีนุกูลจัดการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน แทนกรรมการสภานักเรียนที่ปฏิบัติงานครบวาระ 1 ปีค่ะ รวมไปถึงวัดทุ่งศรีเมืองค่ะ ได้จัดกิจกรรมงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ และวาเลนไทน์นี้ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารค่ะ ได้ชวนคู่รักคล้องกุญแจที่แก่งสะพือค่ะ
ติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะ มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน 2 ที่นั่งค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าหลวงปู่คำบุได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยสภาวะอะไรค่ะ มี 2 ตัวเลือกคือข้อ 1 หัวใจล้มเหลว ข้อ 2 ไตวาย ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน 2 ที่นั่งค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ โรงเรียนนารีนุกูลจัดการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน แทนกรรมการสภานักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่ครบวาระ 1 ปี เพื่อเข้ามาทำงานในปีการศึกษา 2557 วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 โรงเรียนนารีนุกูล โดยกลุ่มงานส่งเสริมประชาธิปไตย ในโรงเรียนกลุ่มงานสภานักเรียนและกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ซึ่งสภานักเรียนเป็นองค์กรหนึ่ง ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยพัฒนาโรงเรียนตามกระบวนการนิติธรรม และเป็นองค์กรที่จะปลูกฝังทัศนคติค่านิยมความเป็นประชาธิปไตย มีจิตวิญญาณในการใช้ธรรมาภิบาล เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติ เป็นต้นกล้าประชาธิปไตยที่มั่นคง เข้มแข็งของสังคม โดยจัดการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนแทนกรรมการสภานักเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่ครบวาระ 1 ปี เพื่อเข้ามาทำงานในปีการศึกษา 2557 โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีนำเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ทดลองใช้ ซึ่งในอนาคตอาจจะได้นำเครื่องนี้มาใช้ในการเลือกตั้งต่อไป โดยการจัดกิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนถือเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตย ได้มีกิจกรรมการเรียนรู้กระบวนการประชาธิปไตยที่ได้ปฏิบัติจริงในรูปแบบการเลือกตั้ง ผู้แทนนักเรียนเริ่มจากเลือกหัวหน้าห้อง หัวหน้าระดับชั้น ประธานชุมชน ประธานชมรมคณะกรรมการนักเรียน และสภานักเรียน
ทางด้านคณะครูค่ะได้นำนักเรียนโรงเรียนอเนกวิทยาร่วมกันเวียนเทียนในวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 คณะครูนำนักเรียนสายชั้นอนุบาล โรงเรียนอเนกวิทยาจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 50 คน ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา และนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาท ที่วัดทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยจัดกิจกรรมดังกล่าวค่ะ เวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เข้าร่วม มามีส่วนร่วมอนุรักษ์และสนับสนุนส่งเสริมอารยธรรม ประเพณี และการเวียนเทียนเป็นพุทธบูชา ให้คงอยู่กับสังคมไทยสืบต่อไป และส่งเสริมให้ประชาชนร่วมกันบำเพ็ญกุศล สร้างความดีในวันมาฆบูชา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้รับรู้ถึงคุณค่าในพระพุทธศาสนา และให้เด็กมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา อันจะช่วยให้เด็กมีจิตใจที่บริสุทธิ์ ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดีเพื่อที่จะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของชาติ วันมาฆบูชาค่ะ เป็นวันคล้ายที่วันพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ คือการประกาศหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ต่อหน้าพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูป ที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่หากวันเพ็ญเดือน 3 ถ้าปีใดมีเดือน 8 2 หน ให้เลื่อนเป็นเดือนที่ 4 ค่ะ
วันวาเลนไทน์ในปีนี้ทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีร่วมกับเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารชวนคู่รักคล้องกุญแจที่แก่งสะพือ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร เชิญชวนคู่รักมาคล้องกุญแจใจตามกิจกรรมคล้องรักคล้องใจ รักนี้ไม่ไปไหน ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นในช่วงเดือนแห่งความรักคือเดือนกุมภาพันธ์ โดยเฉพาะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นี้ที่บริเวณลานหินพระปรมาภิไธยสวนสาธารณะแก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้คู่รักหรือว่าสามีภรรยาเดินทางมาคล้องกุญแจใจ ซึ่งกุญแจจะเป็นสัญลักษณ์แทนความรู้สึกของคู่รักทั้งสองคนให้รักกันตราบชั่วนิรันดร์สำหรับลูกกุญแจนั้นจะหย่อนลงในบริเวณเสา ซึ่งมีป้ายข้อความที่ว่าช่องเก็บกุญแจใจ กิจกรรมนี้เป็นการแสดงออกถึงความรักของคู่หนุ่มสาวตามความเชื่อแบบเกาหลีที่เข้ามาเป็นที่นิยมในไทย ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาคล้องกุญแจใจที่แก่งสะพือ ในช่วงเดือนแห่งความรักแล้วยังสามารถชมความงามของเกาะแก่งธรรมชาติกลางลำน้ำมูล และช้อปปิ้งของฝากผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของเมืองพิบูลได้อีกด้วยค่ะ
บรรยากาศในการจำหน่ายดอกไม้ในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ เหตุเพราะว่าเป็นวันหยุดและวันมาฆบูชาค่ะ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 ในช่วงของวันวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะ บรรยากาศการจำหน่ายดอกไม้ค่อนข้างเงียบเหงา ไม่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา มีประชาชนวัยรุ่นจำนวน ขออภัยค่ะมีประชาชนวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาต่างออกมาซื้อหาดอกกุหลาบและของขวัญไปมอบให้แก่คนพิเศษกันอย่างหนาตาและปกติค่ะจะขายดีในช่วงของก่อนวาเลนไทน์ทางด้านแม่ค้าจำหน่ายดอกไม้ประดิษฐ์ได้เปิดเผยค่ะว่าในช่วงวันวาเลนไทน์ปีนี้มีลูกค้าทั้งวัยรุ่นและวัยทำงานต่างออกมาเลือกซื้อหาของขวัญวันวาเลนไทน์ลดน้อยลงเนื่องจากปีนี้ตรงกับวันหยุดประกอบกับราคาสินค้าจะขยับราคาสูงขึ้น กว่าปีที่ผ่านมาแต่ทางร้านก็พยายามขายราคาที่ถูกกว่าเท่าทุนหรือทุกปีจำนวนแทนซึ่งดอกไม้จากเป็นดอกไม้ประดิษฐ์สีแดงแล้วของขวัญไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตและตุ๊กตาก็เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมทั้งนี้ค่ะทางร้านจะจำหน่ายทั้งดอกไม้ประดิษฐ์และตุ๊กตาสำหรับราคาของช่อดอกไม้ที่ทางร้านของตนจะมีจำหน่ายตั้งแต่ราคาช่อละ100 บาทไปจนถึงราคาช่อละ500 บาทในขณะที่ร้านดอกไม้สดบรรยากาศเงียบเหงาพ่อค้าแม่ค้าบางรายได้เปลี่ยนแนวคิดใหม่นำต้นดอกกุหลาบมาจำหน่ายโดยมีทั้งแบบใส่กระถางห่อเป็นของขวัญและแบบใส่ถุงหากใส่กระถางจะจำหน่ายใบละ ในราคา50 บาทและเป็นถุงพลาสติกราคา35 บาทซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายและสามารถนำไปปลูกเพื่อความสวยงามที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ
ทางด้านศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเดินทางมารับสรีระสังขารหลวงปู่คำบุคุตตจิตโตที่วัดเจดีย์สีชมพูกุดชมพูจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 19 นาฬิกาที่วัดวิหารเจดีย์สีชมพู กุดชมพู จังหวัดอุบลราชธานีได้มีศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเดินทางมารับสรีระสังขารหลวงปู่คำบุพุทธจิตโตเป็นจำนวนมาก ในการจากไปของหลวงปู่คำบุส่งผลให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สุดแสนจะอาลัยต่อการมรณภาพของท่าน ซึ่งการมรณภาพของหลวงปู่คำบุนายแพทย์อุดมคชินทรคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยว่าหลวงปู่คำบุเดิมอาพาธด้วยโรคถุงลมโป่งพองและลิ้นหัวใจรั่วซึ่งหลวงปู่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งมีอาการหอบเหนื่อยมากจึงถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลศิริราชตึก 84 ชั้น 10 เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2556 จากการตรวจของแพทย์พบว่าหลวงปู่มีภาวะไตวายและเลือดออกในปอดร่วมด้วยตลอดระยะเวลาแพทย์ได้ให้การรักษารวมทั้งเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งในวันที่ 22 ธันวาคม 2556 หลวงปู่มีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้นและมีภาวะการหายใจล้มเหลวดังนั้นจึงย้ายหลวงปู่มารักษาที่หออภิบาลการหายใจเพื่อเฝ้าระวังการหายใจและป้องกันการติดเชื้อแพทย์ได้ให้การรักษาอย่างต่อเนื่องและในวันที่ 11 กุมภาพันธ์เวลา 14:51 น.หลวงปู่ได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวและมีเลือดออกในปอดทั้งนี้คณะศิษยานุศิษย์จะเคลื่อนศพออกจากโรงพยาบาลศิริราชในวันที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 9 นาฬิกามายังวิหารเจดีย์สีชมพูกุดชมพูจังหวัดอุบลราชธานี
ทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้ร่วมกับคณะสงฆ์ของจังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานทางภาครัฐรวมไปถึงเอกชนจัดงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาค่ะ 3 กุมภาพันธ์ 2557 ที่วัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายสุรพันธ์ดิษมานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางสาวสมปรารถนาวิไกลเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีร่วมเป็นเกียรติในโครงการสืบสานบุญประเพณีปิดทองรอยพระพุทธบาทและบุญพเวทขออภัยค่ะและบุญพเวทฟังเทศมหาชาติที่วัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้กำหนดจัดงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2557 ในระหว่างวันที่ 13-15 กุมภาพันธ์ 2557 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมทำบุญตักบาตรทำความดีละเว้นความชั่วตระหนักรู้เข้าใจในวันแห่งความรักในพระพุทธศาสนาสืบสานงานบุญพเวทเทศมหาชาติซึ่งประเพณีดั้งเดิมค่ะของชาวไทยสืบมาช้านานและสืบสานพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป
จังหวัดอุบลราชธานีจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์และพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิตชุมชน วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่โรงแรมรีเจนท์พาเลซ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายทัชชัยศรีสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์และพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ผลิตชุมชน เพื่อให้กลุ่มผู้ผลิตชุมชนเป้าหมายได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พร้อมทั้งมีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการกลุ่ม สู่การเป็นผู้ประกอบการที่มีประสิทธิภาพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดทำยุทธศาสตร์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ขึ้น เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงานด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดอุบลราชธานี ให้เป็นที่ยอมรับของตลาดเพิ่มมากขึ้น และพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปให้เป็นผู้ประกอบการที่มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าโอท็อปสู่ตลาดสากล ดังนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอให้กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปทุกกลุ่มนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และประยุกต์เพื่อนำกลับไปพัฒนากลุ่ม และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาดต่อไป
บรรดาร้านขายดอกไม้เขตอำเภอวารินชำราบค่ะต่างเตรียมดอกไม้ไว้ขายในวันแห่งความรักและวันมาฆบูชาค่ะ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 8:30 น.ผู้สื่อข่าวได้รายงานค่ะว่าการเตรียมตัวในการจัดดอกไม้เพื่อขายในช่วงของวาเลนไทน์ในเขตอำเภอวารินชำราบโดยมีพ่อค้าแม่ค้าตามร้านจำหน่ายดอกไม้ ทั้งดอกไม้สดและดอกไม้ประดิษฐ์ ออกมาจัดดอกไม้วางจำหน่ายหน้าร้านอย่างสวยงามเพื่อวางขายให้กับผู้ที่จะซื้อไปให้คนรักในวันแห่งความรักคือ 14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานและได้สอบถามทางเจ้าของร้านขายดอกไม้ได้ความว่าในปีนี้ค่ะดอกไม้สดเช่นดอกกุหลาบสดหาซื้อยากและมีราคาแพงมากกว่าปีที่ผ่านมาตนจึงไปซื้อดอกไม้มาแช่ไว้ล่วงหน้าประมาณ 2 วันและทำการตกแต่งให้มีความสวยงามถ้าเป็นดอกกุหลาบจากเมืองเหนือ อย่างเช่นจากจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายที่มีลักษณะดอกที่ใหญ่ก็จะแพงถึงดอกละ100กว่าบาท ซึ่งตนก็ได้ทำกุหลาบประดิษฐ์ไว้ขายให้กับเยาวชนที่ไม่มีรายได้ แต่มีราคาไม่แพงเยาวชนสามารถซื้อได้และทางร้านยังเปิดให้มีการ สั่งทำช่อดอกไม้ทั้งดอกไม้สดและดอกไม้ประดิษฐ์ ซึ่งราคามีตั้งแต่ช่อละ150 บาทไปจนถึงราคาช่อละ500 บาท
ช่วงนี้มาติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดเทศบาล 3 ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ 150 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 150 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ 140 บาท ส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ 100 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ 60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 150 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 75 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 70 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 70 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ราคาถาดละ 115 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 95 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 89 บาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 30 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ 35 บาทค่ะ
ช่วงนี้ค่ะมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้จังหวัดอุบลราชธานีค่ะอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 19 องศาเซลเซียสวันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:59 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:23 น.ค่ะ
ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
งานประชาสัมพันธ์ร่วมกับงานบริการและสร้างเสริมสุขภาพสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเว็บไซต์ guideubon.com และคลังน้ำมันปตท.อุบลราชธานีจะจัดโครงการเติมฝันปันรักครั้งที่ 6 ณ โรงเรียนบ้านคำคาอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีโดยดำเนินการสร้างต่อเติมโรงอาหารระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2557 และจะดำเนินการส่งมอบในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2557 ผู้มีจิตกุศลสามารถร่วมบริจาคได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโทรศัพท์ 045352000 ต่อ 1005 ถึง 1008 ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2557 สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานีเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้าฝึกอาชีพจำนวน 3 สาขาประกอบด้วยสาขาช่างซ่อมตัวถังรถยนต์ระดับ 1 สาขาช่างสีรถยนต์ระดับ 1 และสาขาช่างเย็บจักรอุตสาหกรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ฝ่ายแผนงานและประเมินผลสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานีโทรศัพท์ 045319550 ต่อ 200 และ 131 โครงการจัดตั้งสถาบันการศึกษานานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจะจัดโครงการอบรมภาษาต่างประเทศเพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะภาษาต่างประเทศพร้อมทั้งส่งเสริมการศึกษาอาเซียนระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน 2557 สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่โครงการจัดตั้งสถาบันการศึกษานานาชาติ โทรศัพท์ 045352000 ต่อ 3224 หรือ 0859206604 และ 0813743972 ขอเชิญผู้สนใจส่งทีมกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในรายการอุบลแชมเปี้ยนลีก 2557 หรือ UCL 2014 ซึ่งจัดการแข่งขันหลายชนิดกีฬาประกอบด้วยวอลเลย์บอลชายหญิงอายุไม่เกิน 12 ปี 14 ปี 16 ปี และ 18 ปี ฟุตซอลชายอายุไม่เกิน 13 ปี และประชาชนทั่วไป ฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี 14 ปี 16 ปี 18 ปี ประชาชนทั่วไปและอาวุโส 40 ปีขึ้นไป สอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ฝ่ายส่งเสริมกีฬาและการท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีสนามกีฬากลางทุ่งบูรพาตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2557
มาถึงช่วงของเฉลยคำถามประจำวันนะคะ กับคำถามที่ได้ถามไปว่า หลวงปู่ได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยสภาวะอะไรคำตอบคือหัวใจล้มเหลวค่ะ สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบคุณเนวดาค่ะ และคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจร บนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV ติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com รวมถึงติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังที่ www.facebook/rtv001 วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคน พร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ